สวัสดีครับ ผมแปมไอทีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม OBS Studio นะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับ ก็ไปที่ Google นะครับ แล้วก็ search ค้นหานะครับ OBS Studio กด Enter ครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับ อ่า จะมีสาม choice ให้เลือกนะครับ Windows Mac โอ เอส สิบจุดสิบสาม บวกขึ้นไป แล้วก็ Linux ก็คลิกดาวน์โหลดครับ อ่า โปรแกรมก็จะดาวน์โหลดมา อย่างนี้นะครับ อ่า ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็คลิกเปิดขึ้นมาครับ ติดตั้ง นี่คือคือผมดาวน์โหลดมาแล้วครับ การติดตั้งก็ไม่ยากครับ ดับเบิลคลิก อ่า ดับเบิลคลิกนะครับ ก็กด next อย่างเดียวครับ next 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 ไม่ทำอะไรแล้วครับ next อย่างเดียว นะครับ next อย่างเดียวรอแป๊บหนึ่งครับ มา finish ครับ ติ๊กให้มัน run โอ บี เอส เลยไหมอ่า run เลย อ่ะ มาแล้วครับ อ่า หน้าตาขึ้นมาอย่างนี้ครับ สังเกตเวอร์ชันใหม่มาปุ๊บเนี่ย ไมค์จะมาก่อนแล้วครับ เนี่ยครับ ผมพูด hello test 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 อ่าครับ ถ้าไมค์ขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับ ก็โอเคระดับก็คือประมาณโอเคแล้วครับ แต่ถ้าถึงไปแดงแล้วเสียงจะแรงเกินไป อันนี้คือผมเคยติดตั้งแล้วครับเราออกไปก่อน ถ้ามาแรกๆ อ่า เดี๋ยวผม อันแรกๆเลยนะครับ มันจะไม่มีนะครับ มันจะเป็นโล่งๆ ไม่ได้ จะเป็นโล่งๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังจะไม่มี อ่าครับ ก็ลบออกก่อน อ่าครับ แรกๆเลยนะครับ ติดตั้งใหม่ๆนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันดับแรกแนะนำให้กดบวกมาครับ อ่า อันที่สอง เมื่อเรากดบวกตรงนี้นะครับ มาช่องที่สองครับ ตรงซอสนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกครับ อ่า คลิกเลยครับ เราจะไปดึงตัว Display Capture ขึ้นมาโชว์หน้าจอเรานะครับ อ่า อาจจะบอกเลยครับ Display Full เอช ดี อ่า เรากดโอเคแล้วครับ เราได้นี่คือเราบันทึกหน้าจอเราละ เดี๋ยวผมเอาไลน์ออกก่อน อ่ะ นี่ครับมาอย่างนี้แล้วนะครับ จากนั้น ไปบวกเหมือนเดิมครับ ตรงซอสนะครับ กดบวกอีกทีครับ เราจะเอา อ่ามันต้องมีกล้องด้วยใช่ไหมครับอ่าเราจะ video capture device ครับ เรากดโอเคครับ อ่า ตรงนี้สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นกล้อง แต่ตอนนี้เครื่องผมไม่มีกล้องนะครับ มันจะไม่ขึ้น จะเป็น โอ บี เอส โชว์มาอย่างนี้นะครับ แล้วกล้องย่อมาอย่างนี้ อันนี้เราสามารถเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ครับ แต่หน้าเราคือที่จอของหน้าเราจะขึ้นตรงนี้ครับ แล้วก็ปรับย่อเด็ก อ่า จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนผมยังไม่มีกล้องโชว์นะครับ ขั้นตอน ต่อมาเอาฉบับที่ผมทำแล้วรู้สึกว่าภาพมันนิ่งและก็ลื่นสุดนะครับ อันนี้ก็ขึ้นกับสเปคของเครื่องเลยนะครับ ถ้าสเปคเครื่องแรง ก็ปรับเป็น Full เอช ดี ทุกอันนะครับ นี้ผมจะเปิดมาให้ดูสเปคเครื่องก่อนนะครับว่า คือเครื่องที่ผมใช้อยู่ประมาณ ผมใช้ Core ไอ เจ็ด ดู ซี พี ยู ก่อนนะครับ Core ไอ เจ็ด Gen สาม สี่ Core แปด Thread อ่า Memory แปด จิก นะครับ ก็ Memory ใช้ไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Hard disk ก็วิ่งนิดเดียว อ่ะ ปิดไว้ครับ ต่อมามาที่โปรแกรมนี้นะครับ ผมจะสอนการตั้งค่าก่อนนะครับ เมื่อติดตั้ง เมื่อทำตัวนี้เสร็จแล้วครับ สองอันแล้วก็มาที่ Setting ครับ อ่า Setting ไปที่ Output ครับ ถ้าใครจะไลฟ์สดตรงนี้นะครับคือการไลฟ์สด Streaming แต่ผมจะทำสำหรับ อ่า Recording ให้บันทึกหน้าจอเฉยๆนะครับ เมื่อคลิกตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ แรกๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาเราปรับให้เป็น Advanced อ่า เมื่อ Advanced เสร็จ มันจะเปลี่ยนไปอย่างนี้ ให้คลิกตัวนี้นะครับ อันเดิมจะเป็นตัวนี้ครับ ไฟล์จะเป็น เอ็ม เค วี ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ มันจะง่าย ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ อันที่สอง ตรงนี้ครับ encoder อันเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย มันจะอยู่อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวปรับให้เป็นใช้ ซี พี ยู อ่า มันก็จะ มีลูกเล่นเยอะขึ้น อ่ะ เมื่อปรับ ซี พี ยู เสร็จ ตัวนี้ครับ มันก็จะเลือก อ่า ตัวนี้ครับ Scale Output ตัวเนี้ย มันจะปรับให้เป็นตาม ความเหมาะสมของเรา ซี พี ยู เรา ก็จะวิ่งอยู่พัน อันนี้คือ Full เอช ดี ใช่ไหมครับ อ่า ต่อมาข้างล่างครับ ผมจะสำหรับผมว่าผมมันก็โอเค ภาพและเสียงที่ผมใช้อยู่นี้ก็ผมก็ปรับเป็น Faster ครับ แล้วก็ Profile เป็น High ก็กดโอเคครับ แค่นี้ครับ ก็คลิกโอเค กด apply ก่อนครับ จากนั้นก็ให้มาวิดีโอครับ วิดีโอสำหรับผมเครื่องผมก็ถือว่าก็แรงครับ ผมมีการ์ดจอด้วย ผมปรับเป็น Full เอช ดี ทั้งสองอันเลยครับ เฟรมก็ หกสิบ frame rate มาก็จะชัดขึ้นครับ แต่ขึ้นกับเครื่องด้วยครับ ถ้าเครื่องไม่แรงก็แนะนำให้ สามสิบ ก็พอครับ สามสิบ กับ หกสิบ นะครับ อย่าต่ำ อย่าต่ำกว่า สามสิบ ครับ ต้องก็สมมติก็มี สามสิบ กับ หกสิบ อ่ะที่ใช้กันนะครับ ก็ปรับตรงนี้ครับ อ่า เมื่อปรับตรงนี้เสร็จก็ไปที่ Hotkey ครับ Hotkey นี่ผมตั้งไว้นะ Hotkey Start Recording เอาปุ่มไหนที่เราไม่ค่อยใช้ครับ เช่น เอฟ หนึ่ง อ่าครับ เอฟ สอง เอฟ สาม สี่ เนี่ยผมตั้งไว้ เอฟ หนึ่ง คือ Start Recording เอฟ สอง คือ Stop เอฟ สาม คือ un เอฟ สาม คือ Pause เอฟ สี่ คือ Unpause นี่ครับ กดโอเคไปครับ อ่าได้ประมาณนี้ อันนี้คือ ไมค์ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเราตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เริ่มสตาร์ท เราก็กดอย่างนี้ครับ ถ้ากด เอฟ หนึ่ง ใช่ไหมครับ อ่าจะเป็นสีขึ้นมา คือการ record หน้าจอแล้วครับ อ่า นี่การ record หน้าจอละ แล้วก็ เอฟ สอง คือ stop เห็นไหมครับ หยุดไปแล้ว อ่า จากนั้นเมื่อ start stop เสร็จแล้ว เมื่อทำอัดวิดีโอเสร็จแล้ว อ่า ไฟล์เราอยู่ตรงไหน ไฟล์ standard ของโปรแกรมนี้นะครับ ไปที่ setting ครับ ดูก่อนว่าไฟล์ตรงไหน วิดีโอ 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 recording ไฟล์เดิมๆของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ recording path มันจะชี้ไปตรงที่ username admin video อ่า เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ จะบอกไปอยู่ได้ดีหรืออะไรก็ได้ แต่ผมเลือกขึ้นไปอยู่ในตรงนี้ เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับ ไปที่นี่ครับ อ่า นี่คือวิดีโอ อ่า นี่ครับ เห็นไหม ที่ตรงนี้นะครับ ไฟล์ของเรา อ่า นี่คือบันทึกที่เราเปิดไปเมื่อกี้ครับ อ่า วิดีโออยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมจะให้เมื่อเรามาเสร็จเราก็ลองเปิด test ดู อ่า อ่า จะเป็นสีขึ้นมา คือการ record หน้าจอแล้วครับ อ่า นี่การ record หน้าจอละ แล้วก็ เอฟ สอง อืม นี่ครับ ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นว่าภาพจะไม่ก็ก็ชัด จะไม่แตกไม่อะไร อันนี้ขึ้นกับ ที่ผมใช้มาบ่อยๆก็ขึ้นกับ ซี พี ยู ของ แต่ละคนนะครับว่า ซี พี ยู ถ้าเครื่องเราแรงการ์ดจอเราแรง เราก็ควรเลือกใช้ระหว่างถ้าการ์ดจอเราแรงกว่า ซี พี ยู เราก็ใช้การ์ดจอเราก็ได้ครับแต่ถ้าการ์ดจอเรา ใช้ระดับหนึ่งไม่ได้แรงมากแต่ ซี พี ยู เราแรงกว่าเราก็เลือกเป็น ซี พี ยู แทนนะครับ เลือก ซี พี ยู ก็เลือกตรงนี้ครับเดี๋ยวเผื่อท่านไหน จำไม่ได้ นี่นะครับ มันจะขึ้นถ้าเป็นการ์ดจอแรงมันจะขึ้นชื่อการ์ดจอเราแต่ผมเลือก ซี พี ยู ซี พี ยู ผมแรงกว่าอ่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอบคุณนะครับในการติดตามรับชม เดี๋ยว อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ